ณ ดินแดนแห่งรอยยิ้ม
โรงเรียนที่เรารัก โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ หนึ่งในโรงเรียน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ
ยิ้มสวยเปล่งปลั่งดังแสงดาวแต่งกายงามเรียบร้อยดังแสงวาววจีไพเราะฟังดังสายทะเล จิตอาสาเต็มใจไม่หวั่นไหว
เราเรียนดี
เพราะมีครูดี
มีเพื่อนดี
มีเทคโนโลยีพร้อมให้เรียนรู้
มีเทคโนโลยีพร้อมให้เรียนรู้
ก้าวไปพร้อมพลังเต็มศรัทธาสร้างความหวังให้ชื่นบานทุกครา หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนสร้างฝัน บ้านโนนสวรรค์ที่รักมัน ก้าวไปพร้อมพลังเต็มศรัทธาสร้างความหวังให้ชื่นบานทุกครา ยิ้มสวยเป็นกายดีหัวใจรักว่าจะไพเราะสร้างความประจักษ์จิตอาสาคือพลังที่
ห้องสมุดของเรา
ไม่ใช่แค่ห้องเก็บหนังสือ
แต่คือโลกของจินตนาการ
และความรู้
น้อยเติบใหญ่ด้วยความรู้
ที่นี่ เราดูแลกันและกัน ห้องน้ำสะอาดเพราะเรามีจิตอาสา
คือครูสร้างแสงส่องให้ชีวิตได้เรียนรู้ความดีงามรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเป้าหมายเด่นชัดไม่หลงเลี้ยวโรงเรียนนี้คือที่แห่งความหวังบ้านโนนสวรรค์สร้างอนาคต
ยิ้มสวย
แต่งกายดี
วจีไพเราะ
มีจิตอาสานี่แหละคืออัตลักษณ์ของพวกเรา
นี่แหละคืออัตลักษณ์ของพวกเรา
ดังแสงดาวเป็นกายงามเรียบร้อยดังแสงวาววจีไพเราะฟังดังสายทะเล
เราเรียนรู้ที่จะเป็นพลเมืองดี ด้วยคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ
หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์
สอง ซื่อสัตย์สุจริต
สาม มีวินัย
สี่ ใฝ่เรียนรู้
ห้า อยู่อย่างพอเพียง
หก มุ่งมั่นในการทำงาน
เจ็ด รักความเป็นไทย
แปด มีจิตสาธารณะ
ฝัน บ้านโนนสวรรค์ที่รักมัน
ครูคือแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เรามีความสุขในการเรียนรู้
ชื่นบานทุกครายิ้มสวยเป็นกายดี
ที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เรียนดี มีความสุข คือเป้าหมายของเรา
เราคืออนาคตของชาติ
เราคือ นักเรียนโรงเรียนบ้านโนน
นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์
เดินทางสู่อนาคตที่เชิดชูโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์คือครูสร้างแสงส่อง
สวรรค์